มีแขกรับเชิญสุดพิเศษเป็นสองนักร้องคุณภาพจากค่ายยุ้งข้าวเรคคอร์ด จะนำเรื่องราวดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นมาเล่าสู่กันฟังครับ ต้อนรับน้องนัทมาริสาและน้องวิทย์สุวิทย์ครับสวัสดีค
ครับ
สวัสดี
ร
สวัสดีครับพี่
ค่ะน้องนัทสวัสดี
ับ
อาร์มสวัสดี
พี่วิทย์สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ครับ
ค่
สวัสดีค่
พี่ตุ๊กกี้
ะสามตุลาคมนี้เรามีนัดเนาะ
ะ ใช่ค่ะ
ที่ไหนน้องนัท
ที่เซฟวันโคราชค่ะ
ตลาดเซฟวันเราไปกันนะคอนเสิร์ตยิ่งใหญ่มากๆไมค์ม่วนซื่น
อ๋อ อ๋อครับ
จะบอกว่าปีที่แล้วหกจังหวัดเนี่ยฮือฮา
ค่ะ
เออ
ตอบรับดีมากคนหนาแน่นปีนี้ไปอีกสิบจังหวัดแต่ว่าวันเสาร์นี้เป็นจังหวัดที่สามของเรา
ใช่ค่ะ ก็
เป็น
อืม
สองจังหวัด
ครั้งที่สาม
สองจังหวัดที่ผ่านมาก็จะเป็นเอ่อชลบุรีค่ะ แล้วก็อยุธยาค่ะ
ชลบุรีแล้วก็อยุธยาครับ
อืม
บรรยากาศเป็นไงบ้าง น้องนัทเนี่ยไปมาทั้งสองครั้งเลย
ใช่ค่ะ ก็แฟนเพลงให้การตอบรับดีมากๆค่ะแล้วก็ที่สำคัญคือเราก็ไม่ลืมเรื่องมาตรการค่ะ
อืม อ๋อใช่
ปลอดปลอดภัย
ปลอดภัย
ความ
แน่นอนค่ะทุกอย่าง
ปลอดภัย
ปลอดภัยครับ
safe มากใช่
มาตรการใช่ไหม
อืม
ค่ะ
อ๋อดีจัง
คนนี้เขาไปตั้งแต่ครั้งนี้แล้วแต่ว่าพี่วิทย์นี่เพิ่งไปครั้งนี้
ครั้ง
ใช่ไหม
ไปไปมาสองปีของปีนี้ครับ
ปีของปีนี้
ของปีนี้เพิ่งมาถือว่า
ครั้งแรก
ครับผม
เป็นน้องใหม่ไหมวิทย์
เป็นน้องใหม่ครับผม
เวทีใหญ่มากตื่นเต้นไหม
อ๋อ
ตื่นเต้นมากครับเพราะว่าเวทีแสงสีเสียงก็อลังการนะครับก็
แดนเซอร์แน่น
แดนเซอร์แน่นครับ
สำหรับนั้นยุ้งข้าวเราก็ไปกันแน่นวิทย์เตรียมตัวยังไงกับคอนเสิร์ตนี้ครับ
ใช่ค่ะ
ก็ฝึกซ้อมนะครับซ้อมพูดซ้อมคุยหน้าหน้ากระจกอย่างเนี้ยครับก็เหมือน
เออใช่
ซ้อมคุณนักนักกระจกเลยเหรอครับ
จริง
ใช่ครับ
มัน
หุยคลาสสิกมากอ่ะ
ต้องขนาดนั้นนะ
ครับ
ครับ
เออ
ผม
สวัสดีครับเป็นไงครับสบายดีผมวิทย์ครับอย่างนี้เลยจริงๆ
ครับผมจำลองเหตุการณ์ที่เราไปอยู่หน้าเวทีจริงๆเลยครับ
เล่นหูเล่นตาอย่างนี้ด้วย
แล้วกระจกที่เขาซ้อมไม่ใช่กระจกที่บ้านเขานะ
ครับ
ในรถตู้
โอ้โห
แล้วพี่ก็นั่งข้างพี่ก็ว่าอึ้งมึงไม่ได้ละเมอเขาซ้อมจริงๆทุกคนเต็มที่กับคอนเสิร์ตนี้ค่ะพี่
ใช่ครับ
โอ้โหสุดยอดเลยนะฮะนอกจากน้องทั้งสองคน
อาร์ม อืม
นอกจากพี่ตุ๊กกี้แล้ว ทราบว่ามีศิลปินคนอื่นๆอีกเยอะเลยมีใครบ้างฮะ
ครับผมก็ก็จะมีพี่เท่งนะครับแล้วก็จะมีพี่พันธ์ผู้แตกเป็นพิธีกรนะครับแล้วก็รวมทั้งพี่ตุ๊กกี้แล้วก็
ใช่
ใช่แล้ว
ศิลปินของค่ายยุ้งข้าวไปกันแบบยกค่ายเลยครับ
ยกค่าย
ครับผม
ใช่ค่ะ
คุ้มสุดๆเลย
ใช่ค่ะ เพราะว่านอกเหนือจากผลงานเพลงลูกทุ่งแล้วค่ะเรายังมีวัฒนธรรมไทยๆไปนำเสนอให้กับแฟนเพลงด้วยค่ะ
ครับ อืม
ก็จะเป็นวัฒนธรรมด้าน
ใช่
นี่นี่
ลิเกค่ะ เพราะ
นี่นี่
นี่นี่
ฉะนั้นก็หลาย ๆ ท่านที่บางบางท่านอาจจะยังไม่เคยเห็นเอ่อลิเกของคณะยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะยังไงก็อย่าลืมไปติดตามกันค่ะ
อืม ได้
โอ้นะฮะ
รับรองสนุกแน่นอน
คืออันนี้เป็นเป็นแบบลักษณะแบบว่าไปโชว์มาสองจังหวัดแล้วตอบรับดีแต่ว่าที่โคราชนี่เน้นเต้นเน้นทุกอย่างเลยนะเออใช่
อ๋อฮะ
สนุกสนานครับ
จะบอกว่ามาตรการเราดีป้องกันดีแต่ว่าใครจะลุกลุกได้หมดค่ะ
ค่ะ
อ๋อ เราลุกขึ้นได้เต้นกันได้เต็มที่เพียงแค่ว่าห่างกันนิดนึง
ใช
ใช
Social
่
่ค่ะ
Distancing นะฮะและทราบมาว่าก่อนที่จะเข้าไปที่งานเนี่ยก็ปลอดภัยมั่นใจได้ระดับหนึ่งเลยนะ
อืม
เพราะว่ามีการตรวจวัดอุณหภูมิ
ตรวจวัดอุณหภูมิมีเจลล้างมือมีหน้ากากอนามัย
นะฮะมีการ ให้เจลล้างมือ ครบเลยนะ
ครบครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โหครบเลย
แล้วคนที่ไปร่วมแฟนคลับทุกคนรู้รู้จริงๆต้องมีหน้ากากทุกคนกรี๊ดดังมากแต่มันอู้อู้เพราะอ๋อลืมก็กรี๊ดเขาก็ปิดใหม่
ครับ อ๋อ <laughs> กรี๊ดเสร็จแล้วปิดใหม่อีกรอบหนึ่งใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะป้องกันป้องกัน
โอ้ นะฮะ อ่ะ โชว์พิเศษ ความที่จะเกิดขึ้น ความสนุกที่จะไปมอบให้กับชาวโคราชและจังหวัดใกล้เคียงครั้งนี้ มีอะไรยังไงบ้างฮะ
ค่ะก็แน่นอนค่ะความพิเศษของในเรื่องการการแสดงผลงานเพลงต่างๆเนี่ยหลายๆเพลงก็เป็นเพลงที่อาจจะไม่ค่อยได้เห็นศิลปินยุ้งข้าวเรคคอร์ดร้องสักเท่าไหร่รวมถึงตัวหนูเองอะไรอย่าง
อืม เออ
เพราะว่า
เงี้ยค่ะ
อืม
เราเป็นขนเพลงฮิตเลยเพลง
เออขนเพลง
ใช่ค่ะ
ฮิตเพลง
ฮิต
ขนเพลงขนเพลงฮิต
คือจะบอกว่าน้องนัทดิเขา เขาถนัดทุกแนวแหละแต่เขาเป็นคนเสียงหวานที่ร้องเพลงช้าได้เพราะมากแต่
ครับผม
อ๋อ
คอนเสิร์ตนี้น้องนัทพาไปเต้นค่ะ
อุ้ยจริงสิครับพี่
ตัวน้องนัทก็เต้นแล้วพี่อยู่ข้างหลังพี่คุมทั้งหมดเลยนะ
ใช่ค่ะ
ครับ
พี่คุมหมดเลยไฟแสงสีพี่คุมแต่ศิลปินพี่ไม่ได้คุม
<laughs> เพราะว่าศิลปินฝึกตัวเองดูหน้ากระจกอยู่
เขาเก่งอยู่แล้วเออเพลงฮิตเพลงกระแสเพลงดังเพลงเต้น
อ๋อ เก่งอยู่แล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
เพลงมันมีหมด
มีหมด
ใช่ค่ะ
โอ
ครบครับ
้
งานนี้
เอาใจคนอีสานไหมคะน้องวิทย์คะ
ครบเลย
ก็
มีไหมคะหมอลำมีบ่
ผมมีหมอลำมีครับผมมีหมอลำ
ถนัดบ่หมอลำนะ
ไม่ค่อยถนัดครับผม
<laughs> เต็มที่เต็มที่อ
ครับผม
เออทั้งนิ้วทั้งมือมาครบเลย
่า
ครับ
นะฮะ
อืมให้น้องนัทชวนคุณผู้ชมที่ใกล้ๆโคราช
เออ
ค่ะ
หรือว่าในเซฟวันเราไปชมคอนเสิร์ตนี้ค่ะ
ค่ะก็อยากฝากถึงแฟนคลับแฟนเพลงนะคะของยุ้งข้าวเรคคอร์ดแล้วก็ของไมค์ทองคำทั่วประเทศเลยนะคะที่จริงก็ที่จริงอยู่ใกล้ๆก็อยากให้ไปนะคะแล้วก็พิเศษเลยสำหรับพ่อแม่พี่น้องชาวโคราชก็เป็นบ้านเกิดหนูด้วยค่ะก็อยาก่ให้ไปกันเยอะๆนะคะแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงค่ะรับรองว่างานนี้สนุกแน่นอนค่ะคือไม่ใช่แค่คอนเสิร์ตรวมไปถึงกิจกรรมดีๆค่ะ
ใช่ นี ครับ
ของแจกของแถมรางวัลต่างๆเพียบค่ะแล้วก็ฟรีทั้งงานค่ะยังไงไปกัน
นี่
โอ้โหฟรีด้วยนะ
เยอะๆค่ะ
อ่าพี่วิทย์ล่ะคะพี่วิทย์ชวนหน่อยครับ
ก็เป็นภาษาอีสานนะครับ
ใช่แล้ว
ครับผมก็ฝากไปถึงพี่น้องที่จังหวัดใกล้เคียงนะครับอ่าอยู่ใกล้ๆจังหวัดโคราชก็ชวนมาเชิญชวนพี่น้องมาร่วมงานนะครับร่วมสนุกกับทางอ่ายุงเข่าของเฮา
ค่ะ
ครับ
ทางธกสของเฮานะครับก็มีของแจกของแถมมากมายนะครับ
ครับ ครับผม
ค่ะ
มีบูธให้ช็อป
ค่ะ
ให้ช็อปครับผม
ค่ะมีบูธให้ทุกอย่างเลยมีกิจกรรมร่วมเยอะแยะมากมายสำคัญกว่านั้นคือของแจกเยอะมากและชมฟรีตลอดทั้งงานนะคะประตูเปิด
ครับก็
สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ
ครับผมต้องบอกว่ารีบมาจองกันใช่ไหมได้ข่าวว่าสองจังหวัดแรกๆที่ผ่านมาเนี่ยถึงขั้นว่าเต็มใช่ไหมฮะเข้าไป
อืม
ครับผม
เต็มแล้วอยากจะแบบอยากจะเปิดวงจรปิดให้อยู่ข้างๆอ่ะให้สนุกกันได้อย่างนั้นเลยใช่ไหมบรรยากาศ
ใช่ ได้รับการตอบรับดีมากๆต้องขอบคุณทั้งสองจังหวัดที่ผ่านมาแต่ว่าอีกแปดจังหวัดเราเต็มที่เราสู้มากๆแล้วก็ที่ตลาดเซฟวันครั้งนี้ก็ถือได้ว่าทุกคนคะต้องรีบไปเพราะว่ากิจกรรมตั้งแต่แรกแรกเริ่มเลย
อืม
สิบหกนาฬิกานี่คือสุดๆเลยนะคะให้ทุกคน
โอ้ แปลว่ามาถึงปกติแล้วคอนเสิร์ตเนี่ยอาจจะวอร์มกันก่อนอะไรกันก่อนนี่คือมา สิบหกนาฬิกาปุ๊บเต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่แรกจนจบเลยนะพี่นะ
เพราะว่ากิจกรรมเยอะมากค่ะบูธก็จัดหนักจัดเต็มนะคะอืม
อ๋อ ครับผมงานนี้แอบกระซิบว่าต้องไปจองที่ก่อนไหมครับเนี่ย
ไปไปต้องไปก่อนค่ะงานนี้ไม่มีเด็กเส้นนะคะถึงก่อนไปก่อนนั่งก่อน
โอ้ย
อ๋อไปกันเยอะๆนะฮะคอนเสิร์ตไมค์ม่วนซื่นนะฮะอ่ะฝากผลงานกันสักเล็กน้อยดีกว่าทั้งสองคนเลย
ค่ะเออ อืม
น้องวิทย์ครับ
ครับผมก็ก็ฝากผลงานของวิทย์เองนะครับเป็นซิงเกิลแรกนะครับขี่ข้านเงานะครับฝากทุกท่านติดตามได้ทางเพจยุงเขาเรคคอร์ดและก็ช่อง YouTube ยุงเขาเรคคอร์ดครับ
พิมพ์คำว่าขี้ค้านเหงาจะขึ้นเลยคุณผู้ชมขาเป็นกำลังใจให้น้องวิทย์แล้วก็ล่าสุดมีร้านอาหารเหรอคะ
ค่ะ
นี่
ชื่อร้านอะไรคะ
ใช่
ทำไมมีการสะบัดด้วยเหรอพี่มี
ใช่ไหม
เพราะว่าเพราะว่าเขาไม่ชวนพี่ไปพี่อยาก
การแบบว่า
ชวนชวน
ไป
โอ้โห
อ่ะชวนทุกคนไปอุดหนุน
อ่
ค่ะก็
หน่อย
า
เชิญเชิญมาอุดหนุนได้ค่ะอยากให้ชิมค่ะก็เป็นร้านอาหารเกาหลีค่ะชื่อว่าอินกี้เมนูค่ะอยู่ที่ปั๊มคาเทคคลองสามค่ะ
โอ้ใกล้ๆ
อ๋อ
ลองสั่ง
นี่เอง
ใช่ค่ะถ้าไหนก็อยู่ใกล้ๆก็สามารถ
ครับ
ไปได้ค่ะพี่อาร์มก็ไปได้นะคะ
ไปอุดหนุนได้นะเดี๋ยวไปครับพี่
สนับสนุนเลยคนขยันค่ะ
<laughs>
ก็เป็นหนึ่งตัวอย่างเลยที่น่าเลียนแบบมากๆนอกเหนือจากงานในวงการ หยุดจากร้องเพลงเราก็ไปขายอาหารเกาหลีกัน
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
พี่บ้าง <laughs> พี่อาร์มก็ว่าง
<laughs> ท้องว่างด้วยตอนนี้อยากกินเลย
ใช่ค่ะเอาฝากทุกคนด้วยนะคะก็สาม
นะฮะ ครับผม
ตุลาคมนี้ตลาดเซฟวันค่ะ คอนเสิร์ตไมค์ม่วนซื่นของเราม่วนแน่นอนพี่น้องคะ สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไปไปร่วมกันไปร่วมสนุกกันนะคะ อย่าลืมนะคะ หน้ากากอนามัยนำไปด้วยจ้า
ใช่แล้วนะครับ ย้ำอีกครั้งนะฮะว่างานนี้สนุกแสงสีอลังการเต็มที่ชมฟรีนะฮะเข้ามาได้เลยจับจองที่นั่งกันได้เลยตั้งแต่แรกเลยนะฮะกับธกสเงินฝากสมุดเล่มแดงทวีโชคนะครับคอนเสิร์ตไมค์ม่วนซื่นนั่นเองครับ